ราศีมังกร สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ คุณจะมีโชคนะคะ แต่ว่าโชคของคุณจะมาจากไหน โชคลาภด้านตัวเลข หรือว่าโชคลาภที่คุณนั้นกำลังรอคอยข่าว แล้วได้รับข่าวดีคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และการที่เราดูดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ อย่าได้งมงาย และนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวง ไม่ใช่ดูดวงเพื่อเดินตามดวง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองเป็นหลักด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาฟังกันค่ะว่าชาวราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้คุณจะเจอกับอะไรบ้าง คุณจะมีข่าวดีบ้างไหมในช่วงนี้ อย่างหัวข้อที่บอกมามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกร เรียกว่าคุณนั้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีคำว่าได้นั่นได้นี่นะคะ ได้อะไรบ้างใช่ไหมคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ในช่วงนี้ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือทำ เรียกได้ว่าอะไรที่ทำแล้วจะสำเร็จลงไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อย แต่คุณจะสำเร็จในสิ่งที่ทำค่ะ แม้แต่ในช่วงนี้ความรู้สึกของคุณก็จะแม่น หรือนั่นมันก็หมายถึงว่าเซนส์เซนส์ของคุณแรงนะคะ หากแม้ว่าคุณรู้สึกยังไงมักจะเกิดขึ้นตามนั้นจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณคาดการเอาไว้มีเกณฑ์จะสำเร็จไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม หรือสิ่งที่คุณได้มือทำ ได้ลงมือทำไปแล้วด้วยนั่นเองนะคะ ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จค่ะ การเงินจ่ายออกแต่คุณมีเงินเข้านะคะ เรียกได้ว่ามีเงินให้จ่ายมีเงินให้ใช้ไม่ขาดมือ สำหรับใครที่ผ่านมาแย่ๆ ในช่วงนี้การเงินของคุณและการงานของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หมุนไปหมุนมาค่ะ การเงินแต่ว่า มีให้จ่าย มีให้ใช้ มีให้หมุนไม่ติดขัดดังเช่นที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าคุณเอาอยู่ค่ะเรื่องของการเงิน และมีดวงได้โชคลาภแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้รายจ่ายบางอย่างของคุณ หากคุณลดลงได้ก็จะดีแก่ตัวคุณเองด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอะไรที่ลดได้ก็ขอให้ลดไปก่อนในช่วงนี้ อย่าให้ความอยากมาทำให้การเงินของเรากระเด็นออกจากกระเป๋านะคะ และหากจะทำอาชีพเสริมด้วย ยิ่งจะดีเป็นพิเศษค่ะในช่วงนี้ เพราะว่าดวงงานของชาวราศีมังกร เริ่มที่จะชัดเจนและเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วจริงๆนะคะ หากคุณนั้นไม่ได้โชคลาภ แต่หากคุณเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณค่ะในช่วงนี้ หากว่าใครที่ไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ แต่ไปขอความช่วยเหลือเรื่องต่างๆจะได้รับการช่วยเหลือช่วยเหลือกลับมานั่นเองค่ะที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของคนเรานั้นจำเป็นเช่นเดียวกันนะคะเกิดราศีเดียวกันต่างเวลาเกิดต่างวันเกิดต่างปีเกิดนั่นก็หมายความว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ หากไม่ได้โชคก็จะมีคนช่วยเหลือนั่นเองนะคะชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะเพราะว่าอย่างที่บอกขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรการเงินของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วหมุนเงิน ง่าย มีกินมีใช้นั่นเองในช่วงนี้แต่ยังไม่มีเก็บนะคะหากใครที่หวังจะเก็บเงินในช่วงนี้ยังค่ะแต่ว่าคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะเพราะว่าหลายๆท่านนั้นได้มีการวางเป้าหมายเอาไว้ว่าปีใหม่นี้ฉันจะนำเงินบางส่วนเก็บออมเอาไว้บ้างจะต้องมีการทำเพื่ออนาคตขึ้นมาบ้างจะไม่ให้ สิ่งที่ไม่ดีนั้นมาทำลายความรู้สึกฉันจะต้องทำให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะขอให้คุณอดทนนิดนึงนะคะแต่อย่างน้อยๆการเงินของคุณนั้นจะคล่องมือมากกว่าเดิมแต่ยังไม่มีเก็บนั่นเองนะคะมันจะมีเหตุให้จ่ายมีเหตุให้ใช้ค่ะสำหรับเรื่องของการงานนั้นนะคะในช่วงนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนชาวราศีมังกรเพราะว่าดวงงานเริ่มที่จะดีขึ้นบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนก็จะได้รับมอบหมายให้ไปทำโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยในช่วงนี้และในช่วงนี้คุณจะได้พบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับงานนะคะเดินทางไปนั่นมานี่แต่ดวงของคุณนั้นมีคนช่วยเหลือและ support อำนวยความสะดวกให้จะทำอะไรก็ราบรื่นได้รับสิ่งดีๆแบบแปลกๆแบบที่คุณเองไม่ค่อยจะได้รับมาก่อนนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าจะทำอะไรก็คล่องจะทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จลงง่ายและมีคนนั้นคอยช่วยเหลือดีในช่วงนี้ค่ะส่วนใครที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้นะคะคุณมีดวงจะได้งานทำด้วยหรือว่าบางคนมีดวงได้ทำงานจ็อบหรืองานฟรีแลนซ์คุณจะได้สัมผัสได้ทำในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่ต้องระวังในการทำงานในช่วงนี้คือให้ระวังจะประสานงานผิดพลาดนะคะมีการคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับงาน เข้าใจคนละอย่างคุยแบบนี้แต่ทำอีกอย่างหนึ่งให้ระวังให้มากๆนะคะบางครั้ง สิ่งที่คุณบอกกับสิ่งที่เขาเอ่อเข้าใจมันจะคนละเรื่องกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะบอกใครหรือสั่งใครเรื่องของงานหรือเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะให้เขานั้นทวนสิ่งที่คุณพูดและให้เขา บอกด้วยว่าเขาเข้าใจตามที่คุณให้ไปทำนั่นเองนะคะ หากคุณไม่เน้นย้ำต่อหน้าการผิดพลาดนั้นมีเกณฑ์สูงมากๆนะคะ ให้ระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆ ขอบอกการเงินให้อีกนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้เผื่อว่าใครบางคนอยากรู้เรื่องนี้ด้วย หากใครที่กำลัง เอ่อ กำลังรอเงินบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ รอนานละทำไมเงียบจังตกลงแล้ว มันจะได้หรือไม่ได้ไม่มีคำตอบให้สักทีใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในสิ่งนี้ด้วยนะคะ หรือว่าได้รับคำตอบที่ชัดเจนในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อะไรที่คุณรอคอย คุณจะมีคำตอบที่ชัดเจนเข้ามา บางคนก็เป็นข่าวดีด้วยนะคะ ต่อมาขอบอกเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร แสบท้อง กรดไหลย้อน ท้องผูกไม่เข้าห้องน้ำ มันต้องมีเหตุและมีผลของมันนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้ให้ดูแลเอาใจใส่อาหารการกินให้มากๆ อย่ามัน เอ่อ อย่ามุ่งทำแต่งาน ให้ดูแลรักษาตัวเองเอา ควบคู่กันไปด้วยนะคะ รักษาก็คือทานอาหารให้ตรงเวลานั่นเองค่ะ รักษาสุขภาพนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกทำอาหาร ทานอาหารให้ตรงเวลา อย่าทำงานเพียงอย่างเดียวค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรโชคลาภของคุณนั้น อย่างที่บอกหลายๆท่านคงจะตั้งตารอนะคะว่าตกลงแล้วโชคลาภของเราจะมีบ้างไหม โชคลาภของคุณนะคะ จะมาจากทะเบียนบ้าน วันเกิดปีเกิดของบิดามารดานะคะ หรือบางคน อยากจะพึ่งพาท่านด้านการเงินก็ได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้บิดามารดาจะให้โชคให้ลาภค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้สังเกตดีๆ ในช่วงนี้บิดามารดาจะให้โชค ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะ คนรักของคุณจะช่วยเหลือคุณได้ทุกๆด้านนะคะ หากว่าคุณนั้นต้องการคำแนะนำหรือต้องการความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง เขาจะช่วยคุณได้ค่ะ แม้แต่เรื่องของการเงิน หรือว่าเรื่องขอคำแนะนำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ในช่วงนี้คุณกับคนรัก จะเข้าใจกันและจะช่วยเหลือกันดี แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งนะคะ ที่คุณนั้นควรระมัดระวังให้มากๆ เวลาจะพูดคุยหยอกล้อกับคนรักนะคะ ระวังอย่าพูดเรื่องเก่าๆบางเรื่องที่มันเป็นชนวนทำให้คุณนั้น จะผิดใจกันและทะเลาะกันเอาได้ง่ายๆนะคะ บางทีเรื่องเก่าๆบางครั้ง สำหรับคนบางคนเขาก็ไม่อยากจะรับฟัง โดยเฉพาะคุณกับคนรักนะคะ มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่พูดทีไร พูดขึ้นมาทีไร มันจะเป็นชนวนให้บางครั้งนี่ ถ้าไม่งอน นี่ก็ถือว่าเป็นโชคแล้วนะคะ ถึงขั้นทะเลาะกันมี มีมาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อะไรที่พูดออกไปแล้วจะกระทบกระเทือนสัมพันธภาพระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้จะพูดจะเล่นจะแย่อะไรนั้นขอให้ระมัดระวังดูอารมณ์ของเขานิดนึงนะคะเป็นอันว่าชาวราศีมังกรคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะบางคนก็จะได้โชคลาภจากการงานบางคนก็จะได้โชคลาภจากการได้รับข่าวดีและโชคลาภทางด้านการเงินด้วยแต่บางคนนั้นโชคลาภของเขาจะมาในลักษณะที่ว่า ได้รับข่าวดีลักษณะนี้นะคะหรือว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย จากตรงนี้ด้วยจากที่บอกมานะคะชาวราศีมังกรขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าณปีนี้นั้น ปีหกสี่นี้ดวงของคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะหากใครที่เหนื่อยท้อล้าขอให้อดทนนิดนึงแต่ว่าพื้นฐานดวงก็สำคัญมากๆนะคะจะดีมากน้อยไม่เท่ากันเอาใจช่วยให้ชาวราศีมังกร สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกรานี้ให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้คุณรอดพ้นไปได้ในทุกๆเรื่องมีกินมีใช้และมีเก็บนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆปังๆสวัสดีค่ะ